แปลงเดียวเท่านั้นในโครงการภูฟ้าการ์เด้นโฮมสารภีวงแหวนรอบสามค่ะ ถ้าคุณคือคนที่มองหาที่ดินในโครงการจัดสรรที่มีบ้านอยู่จริงกว่า หนึ่งร้อย หลัง ไม่เปลี่ยวไม่เดียวดาย แถมอยู่ติดถนนวงแหวนต้องแปลงนี้เลยค่ะ เหมาะกับคนที่อยากมีบ้านของตัวเอง แต่ยังอยากอยู่ใกล้เมือง เดินทางง่าย ปลอดภัย แถมสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบค่ะ ทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำและคาเฟ่ในโครงการ แล้วแปลงนี้น่าสนใจยังไง เป็นพื้นที่รอดจากน้ำท่วมค่ะ คุณจำตอนสารภีน้ำท่วมใหญ่ช่วงตุลาเมื่อปีที่แล้วได้ไหมคะ โครงการนี้เนี่ยไม่เปียกเลยค่ะ เราตั้งอยู่ที่สูงติดถนนวงแหวน รถเข้าออกก็ง่าย และไม่มีประวัติน้ำท่วมเลยค่ะ แปลงสวยฟังก์ชันลงตัว บนที่ดิน ห้าสิบหกจุดสอง ตารางวา โซนสี่เหลี่ยมจัตุรัส ปลูกบ้าน สอง ชั้น สาม ห้องนอนได้สบายค่ะ ขายถูกกว่าราคาประเมินของราชการเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าพัน บาทค่ะ แต่แปลงนี้ขายแค่ หนึ่งล้านสองแสน บาทเท่านั้น เท่ากับว่าตกตารางวาแค่ สองหมื่น นิดๆเองค่ะ ขายถูกเพราะเจ้าของอยากขายด่วนค่ะ ที่ดินไม่ได้ติดปัญหาไม่มีภาระใดๆนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีค่ะ
และจุดเด่นของโครงการภูฟ้าการ์เด้นโฮมนะคะ คือที่นี่เนี่ยจะได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ บรรยากาศร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ ลูกบ้านที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยค่ะ เพราะเรามีทางนิติบุคคลนะคะสำนักงานขายคอยดูแลลูกบ้านนะคะ และรปภคอยรักษาความปลอดภัยที่นี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลับเฮาส์นะคะ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ตามมุกมาเลยค่ะ จากที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่นี่บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ หรือแม้กระทั่งร้านคาเฟ่ร้านกาแฟในโครงการนะคะ
สังคมก็น่าอยู่ การเดินทางก็ง่ายรถมากๆ ใกล้สี่แยกกองทรายสารภีแค่ สี่ นาทีค่ะ แยกสะเมิงหางดง แปด นาที บิ๊กซีแมคโครโลตัสแค่ สิบสอง นาที หรือจะเข้าเมืองไปสนามบินก็ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีค่ะ เห็นไหมคะว่าแปลงนี้ของจริงไม่ต้องลุ้นน้ำท่วม ในโครงการจัดสรรที่เดินทางง่าย ใกล้เมือง และราคาถูกกว่าราคาประเมินอีก ถ้าคุณกำลังหาที่ดินพร้อมใช้ ในทำเลไม่ต้องรอให้เจริญเนี่ย รีบทักมุกมาเลยนะคะ ก่อนที่แปลงเดียวนี้จะหายไปแบบที่คนอื่นคว้าไปก่อน